ทุกคนอ่ะแจม
ครับ
เรื่องนี้
ยอยเสียเส้นแล้วนะ
อ๋อยังค้างอยู่
เรื่องนี้ครับผมจะได้ดูแล้วเราเป็นไงบ้างเราตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นเพราะว่าเราเล่นกับเพื่อนๆเรานี่คือในกองนี่คือฮากันมากยิ่งอาไทยเมื่อกี้เห็นไหม ฮาจัดๆเลย
อ่า
คือผมอะไปสบตาน้องไม่ค่อยได้ บางครั้งเราขับรถอยู่เงี้ยพูดอยู่ข้างหลังผมยังฮาเลยอะ
อืม
เออปล่อยมุกกระจุยกระจาย
อืมแต่ว่ากับเรื่องนี้แจมมีเวลาเตรียมตัวค่อนข้างน้อย
กระชั้นค่อนข้างน้อยอ่ะใช้คำว่า
อืม
น้อยมากน้อย
น้อยดีกว่า
น้อยมาก
มากๆเลยครับไม่เคยทำการบ้านไวขนาดนี้
อืม
มาก่อนแต่ว่าด้วยแบบมวล ในคนที่ทำงานด้วยกันนะครับผมว่า support กันดีมากๆเลยแล้วก็อย่างพี่ตุ๋ยอย่างเงี้ยพี่ตุ๋ยก็เก่งเนาะ ทีมผู้ช่วยต่างๆเงี้ยคือเขาช่วย support กันดีมากอ่ะคือเราถามอะไรเขาก็แบบเต็มที่กันมาก
พี่ตุ๋ยให้กำลังใจ
อย่างตอนที่ย้อนไปตอนที่เรารู้อะเนาะว่าจะต้องมาแทนโตโน่ค่ะตอนนั้นเรารู้สึกไง
ครับ
ที่ต้องมาเล่นแทน
ตอนนั้นแหละฮะ เอออย่าเรียกว่าแทนพี่เขาเลยอะผมมันคือการที่ พี่เขาขอถอนตัวออกเท่าที่ผมรู้มานะครับพี่เขาขอถอนตัวออกแล้วก็ ตำแหน่งตรงเนี้ยบทเนี้ยมันว่างแล้วช่วงนั้นผมก็เพิ่งผมก็ถ่ายเรือนจบไปแล้ว on air ไปแล้วแล้วผมก็ว่างพอดีด้วยแล้วก็ผู้ใหญ่เห็นว่า character ของผมอะน่าจะเหมาะสมกับ character ตัวนี้
อืม
ผมเลยได้เข้าไปเล่นแล้วผมก็ดีใจที่ผมได้เล่นนะเพราะผมชอบผมอยากเล่นเป็นบทตำรวจ
อ่า
อยู่นานนานแล้ว แล้วก็แฟนคลับก็เชียร์กันแบบว่าอยากเห็นในบทตำรวจแบบนี้บ้างอย่างเงี้ย อืม
แสดงว่าตอนที่ทางผู้ใหญ่ติดต่อไปเราก็ไม่ได้ลังเลที่จะรับใช่ไหมต่อให้รู้ว่าแบบมารับไม้ต่อจากโตโน่ค่ะ
เออเขาไม่ได้พูดว่าแบบ มาแทนหรือว่ามาต่อครับเขาบอกแค่ว่าแบบมีเรื่องนี้เข้ามาแล้วผมก็อาชีพผมอ่ะผมเป็นนักแสดงอ่ะผมก็รับทุกบทบาทอยู่แล้วขอให้มีงาน
อืม
ขอให้มีงานผมก็รับอยู่แล้วแล้วก็ หลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าแบบ ผมเข้ามาเสียบแทนหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ใช่ครับพี่เขาขอถอนตัวออกตามที่แบบตามประเด็นที่เขานั่นแหละที่เรารู้ๆกัน
อ่า
ใช่แล้วตำแหน่งก็ว่างพอบทนี้ว่างผมก็ ว่างพอดีผู้ใหญ่เลยเห็นว่า character มันตรงกัน
อ่า
เออเลยให้ผมเข้าไปเล่น
ตอนแรกพี่แจมกดดันไหมเพราะว่า
พอรู้
ผมเหรอครับ
เออเพราะว่าหมายถึง
ผมกดดันเวลาการทำงานมากกว่าพี่เอาจริงๆคือเรามีเวลาอย่างแบบละครเรื่องหนึ่งเงี้ยเราก็ได้เตรียมตัวแบบเป็นเดือนเป็นเดือนเดือนนะ
อืม อืมอืมอืม
แต่พอมาเป็นเรื่องเนี้ยผมก็ มันก็กดดันกับเรื่องเวลาแล้วก็ พอไปเจอเพื่อนๆอ่ะมันก็หายนะ มันเคยทำงานมาด้วยกันแล้วครับอาไทยพี่พอยต์ตีพี่เด่งยังไม่เคย
อืม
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 อย่างอิงฟ้าอย่างเงี้ยเราก็ยังไม่เคยแต่ว่าคนอื่นๆอ่ะเขาก็ช่วยๆกันด้วยความเรารู้จักกันอยู่แล้วแหละเดินเดินผ่านกันก็เห็นกันอย่างเงี้ย
แปลว่าเพราะบทบาทนี้มันท้าทายมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากที่จะทำ
เราจะเล่น
ทั้งที่
ผมว่ามันท้าทายด้วย character ของตัวนี้ที่เป็นแนวแนวกวนๆเลยอ่ะกวนโอ้ยเลยอ่ะที่เป็นตำรวจด้วยเป็นเจ้าหน้าที่ด้วยอะ
อืม
เอ่อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมว่า มันของ บทของเรื่องเนี้ยสนุก
อืม
ตอนที่อ่านนะตอนที่ผมเตรียมตัวตอนแรกอะผมก็นั่งอ่านบทอยู่แบบเออสนุกมากเลย มันเหมือนกับว่าคนดูกับตัวละครจะรู้ไปพร้อมๆกันในเรื่องอะ
อืม
เออผมชมบ่อยมากว่าบทเรื่องนี้ดีดีมาก
คือ
เรารู้ feedback พอเรามารับเล่นนะคะ
สำหรับ
ๆครับ
เราเช็ค feedback ย้อนหลังไหมเพราะคนจับตามองเหมือนกันว่าใครจะมาเล่นบทนี้แทนหน้าอะไรแบบเนี้ย
feedback อ๋อจริงๆตอนนั้นผมไม่มีเวลาพี่ผมทำงานอย่างเดียวเลยเพราะว่าเข้าไปปุ๊บก็ต้องถ่าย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 
อืม
แล้วผมก็มีงานอย่างอื่นที่ต้องทำอีกทั้งดูบ้านด้วยอย่างเงี้ยครับก็มีแวะเข้าไปดูบ้างแหละแวะเข้าไปดูบ้างแต่ก็ไม่ได้อ่านแบบอะไรขนาดนั้นส่วนใหญ่ก็จะดูเป็นแฮชแท็กตัวเอง แจมรชตะแต่ตอนแรกๆคนก็ยังไม่รู้
อืม
ผมก็บอกว่าอ๋อผมตัดผมสั้นไปเพราะว่าผมแบบร้อนอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเราก็ร้อนด้วยแหละ
อ่า
ก่อนที่ผมจะได้บทเนี้ยผมบอกก่อนนะผมตัดสั้นแล้วรอบ
อ่
อ่าอ่าอ่า
นึง
า
แล้วพอรู้ว่าจะได้เล่นเรื่องเนี้ยผมก็เลยตัดสั้นเข้า
ก็ไปเน้นอืม
ขึ้นไปอีก เฉย
เพราะว่ากลายเป็นว่าคนก็จับตามองเหมือนกัน
ๆครับ
โดยเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่คนแบบรอดูว่าแบบเอ้ยใครมาแทนแล้วจะเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ผมว่าด้วยตัวเรื่องด้วยครับมันน่าสนใจฆาตกรรมจำไม่ได้อย่างเงี้ยคืออะไรฆาตกรรมจำไม่ได้อะไรจำไม่ได้
อืม
อย่างเงี้ยแล้วอิงฟ้าก็เล่นแล้วมีพระเอกอยู่ตั้งหลายคนก่อนหน้านี้ก็มีพี่มีตีมีพี่เหน่งมีพลอยเนาะเขาก็คงอยากสนใจตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแหละ แล้วยิ่งมีผมเข้าไปเล่นในบทนั้นด้วยอย่างเงี้ยก็คงแบบ อยากเห็นเคมีที่มันจะมาเจอกันแล้วมันจะเป็นยังไงละมั้ง
อืม
คนให้กำลังใจเยอะไหมคะพอรู้ว่าพอเขาเปิดตัวว่าเป็นเราอะไรเงี้ย
เป็นเรา
อ๋อมีครับมีเรนเจอร์
ได้ไปอ่านเออได้ไปอ่านมาว่าแฟนๆว่ายังไงบ้าง
มีครับเขาก็ดีใจที่แบบเออเราได้มีผลงานที่ได้เล่นกับนักแสดง เก่งๆเนาะอย่างอิงฟ้าเขาก็โอ้โหดังระดับแบบ
อืม
อินเตอร์อย่างเงี้ยเราก็มีโอกาสเล่นกับเขาจริงๆผมก็ดีใจแหละแล้วก็เห็น คนอื่นเขาก็ดีใจเหมือนกันกับเราที่เราได้ร่วมงานกับเพื่อนๆที่เขาเก่งๆกันนะ
อืมแปล
เรื่องเปรียบเทียบล่ะพอคนก็แบบอ่ะ
อืม
โตโน่จะเป็นแบบนี้แจมจะเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีนะ
ทำใจกับเรื่องนี้ไว้ไหม
ผมไม่เจอผมไม่เจอ อะไรแบบที่แบบเป็นข้อความแบบนั้นเลย ตัวผมนะคนอื่นอาจจะเจอแต่ว่าผมก็เลือกที่จะ
ครับ
ผมก็รับได้หมดนะจริงๆผมไม่ได้แบบมาสนใจว่าแบบใครจะเปรียบเทียบหรือว่าอะไรเพราะว่าผมเป็นนักแสดงผมได้บทนี้มา ผมก็เล่นในสิ่งที่ผมตีความออกไป ผมไม่ได้ไม่ผมกับพี่เขา character คนละแบบ กันคนละแบบกันแต่ว่า พื้นฐานอาจจะเป็นคนอีสานเหมือนกันแต่ว่าพอมาทำงานจริงๆผมก็ตีความของผมอีกแบบหนึ่ง
อ่า
ใช่
อืม
ก็คือไม่ได้กดดันตรงนี้ที่ว่า
อ่ะ ใช่ไม่มีเรื่องเครียดใช่ไหมกับ
ไม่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 เลย
อืม
การมาเล่นเรื่องนี้
อะไรนะครับ
ไม่ได้ทำให้เราเครียดหรือแบบมีความรู้สึกแบบ
ไม่ไม่ไม่ ไม่มีไม่มีครับไม่มีเลยส่วนใหญ่จะเป็นแบบทำการบ้านกลัวจะทำไม่ทันกันนั่นเอง
ใดๆอืม
อืม
ซึ่งทำทัน
ซึ่งทำทัน
ทันทันทันครับโอ้โหผมนั่งอ่านแบบขอบทมารีบรีบรีบอ่านนั่งทำการบ้านเต็มที่ถามพี่ตุ๋ย
อืมอืม อืม
อ่า
ถามแบบเพื่อนๆอะไรเงี้ยถามถามหมดเลยอะไรก็ได้ที่มันทำให้เราแบบตามเพื่อนทันอ่ะ
อ่าแล้วเราเป็นไงบ้างเรารู้สึกว่าเรื่องนี้เราแบบ มีอะไรที่มันยากสำหรับแจมที่โอ้โหหินว่ะ
เรื่องนี้แหละครับที่ยากหรอ
อืม
ผมเนี่ยไม่เคยเล่นซีรีส์ที่เป็นแบบซีรีส์ที่แบบอยู่ในโปรเจกต์วันดี โปรเจกต์วันดีเขาจะแบบเราเห็นว่าแต่ละเรื่องเขาจะ real มากเลยเนาะ
อ่า
เขาจะ real กันมากๆแล้วยิ่งเป็นเรื่องนี้คือเป็น modern ที่แบบ มัน real มากเราเล่นตามสถานการณ์ไปเลยแล้วเราก็เติมเติมเติมนั่นไปผมว่ามันท้าทายดี
อ่า
อย่างบทบาทที่ผมได้แต่ก่อนมันก็จะเป็นแบบ พีเรียดอ่ะส่วนใหญ่คนจะเห็นผมในพีเรียดกันซะมาก
อ่า
พอมาเป็นเรื่องนี้ที่เป็น modern มากๆเราก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นของเราอีกแบบหนึ่งครับ
อืม
mindset ตัวละครอีกแบบหนึ่งอะ
เคมีกับอิงฟ้าเป็น
เป็นยังไงบ้าง
เคมีแหละครับดีนะ
อ่า
แต่ว่าผมว่าให้คนดูตัดสินดีกว่าผมพูดเองไม่ได้ไงแต่
อ๋อเหรอ
เห็นหรือยังเห็นหรือยังเห็นแฟนๆ
ผมว่าดีผมว่าดี
เห็นสัก
feedback กับอิงฟ้าหรือยัง
อ๋อเห็นครับมีรูปที่แบบ อิงฟ้า up story ลงตอนนั้นตอนสักพักหนึ่งแหละ
อ่า
ก็เห็นมีทั้งสองด้อมเลยนะทั้งด้อมอิงฟ้าทั้งด้อมผมก็เอาไปลงกันเขาก็แบบดีใจที่ได้เล่นด้วยกันอย่างเงี้ย
อืมอ่ะอย่าบอกอะไรแฟนๆค่ะเพราะเขาก็ รอผลงานเออรอลุ้นผลงานเรื่องนี้ของคุณ
รอเรื่องนี้เนาะอืมรอลุ้น
ครับก็สนุกแน่นอนครับไม่ผิดหวังแน่ๆเพราะว่าผมเล่นเองผมยังสนุกเลยนะครับผมว่า
อืม
คนดูก็น่าจะสนุกไปด้วยแล้วก็มา สืบคดีไปพร้อมๆกันกับผู้หมวดนะฮะ
อ่า
อืม ใครแล้วสรุปใครตายใครฆ่า
บอกได้ไหม
<laughs> โอ้โหพี่ผมจำไม่ได้ว่ะ
อ่า นี่ไงฆาตกรรมจำไม่ได้ฆาตกรรมจำไม่ได้
ทุกคนก็จะตอบอย่างนี้กันหมดอ่ะ
อ่า นี่คือเตรียมไว้เหรอโอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่แจ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มครับ
ขอบคุณครับ